กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและสปอยเนื้อเรื่องนะครับของ Bash in Berlin ปี 2024 วันนี้นะครับใน Bash in Berlin เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 5 คู่ด้วยกัน คู่แรกก็จะเป็นการชิงแชมป์ WWE Champion นะครับ Cody Rhodes จะเจอกับ Kevin Owens คู่ที่2เนี่ยจะชิงแชมป์ WWE Women Tag Team Champion Alba Fyre Isla Dawn เจอกับ Bianca Belair แล้วก็ Jade Cargill คู่ที่ 3 ครับ CM Punk เจอกับ Drew McIntyre คู่ที่4 Rhea Ripley Damian Priest เจอกับ Liv Morgan แล้วก็ Dominik Mysterio คู่ที่ 5 ครับ ชิงแชมป์ World Heavyweight Champion กุนเทอร์จะเจอกับแรนดี้ออร์ตันเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ คู่แรกครับ ชิงแชมป์ WWE Champion Cody Rhodes เจอกับ Kevin Owens ตัวแมตช์ออกมาค่อนข้างดีครับ ถึงแม้ว่าช่วงแรกเนี่ยมันจะน่าเบื่อไปสักหน่อย แต่ว่าช่วงกลางๆจนถึงช่วงท้ายๆแมตช์เนี่ยทำได้ดีมาก ทั้งการเล่าเรื่องในความใจสู้ของทั้งสองฝ่ายนะครับ การใส่ท่าที่หนักขึ้นเรื่อยๆ อาการบาดเจ็บของโคดี้โรสที่เกิดขึ้น แล้วก็ช่วงลุ้นในช่วงท้ายแมตช์เนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆ โดยรวมของตัวแมตช์นี้นะครับถือว่าออกมาสนุกดี ตอนจบนะครับโคดี้โรสเนี่ยใส่ Cross Rhodes กดนับ 3 เอาชนะไปได้ ในด้านของแมตช์นี้นะครับโดยรวมเนี่ยมันถือว่าดีนะ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่ามันมีการสแปมท่าไม้ตายเยอะไปหน่อยทุกคน คือเหมือนกับว่าท่าไม้ตายมันกลายเป็นท่าธรรมดาไปเลยอ่ะ มันใส่กัน 3-4 ครั้งแล้วมันก็kick out กันได้อย่างสุขสบายนะครับ และในช่วงท้ายทั้งสองคนอารมณ์แบบว่ามันไม่สน damage กันเท่าไหร่ คือโอเค มันไม่ได้โดนแล้วก็ลุกขึ้นมาทันที แต่ว่าท่าไม้ตายอ่ะทุกคนเข้าใจคำว่าท่าไม้ตายใช่ไหมครับ แต่ว่ามันโดนเข้าไปแล้วมันก็ลุกขึ้นมาใส่ท่าได้อย่างต่อเนื่อง แบบเควินโอเว่นเนี่ยโดน Cross Rhodes ไป 2 ทีนะครับสวนกลับมาด้วย Stunner นอนแป๊บหนึ่งแล้วก็เดินไปขึ้นเชือกมาใส่ Swanton Bomb ต่อ เควินโอเว่นใส่ Stunner ไป 2 รอบครับโคดี้โรดก็ยังยกไหล่ได้สบายๆ เราเลยรู้สึกว่าท่าไม้ตายมันกลายเป็นท่าที่แบบไม่ได้ต่างจากท่าทั่วไปสักเท่าไหร่ มันไม่สามารถที่จะเอาชนะกันได้จริง ๆ ซึ่งมันก็ทำให้ค่อนข้างน่าเสียดาย มันทำให้ท่าไม้ตายมันดูด้อยค่าลงไปนะครับ แล้วเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีท่าอื่นๆอีกมากมายเลยที่ทั้งสองคนเนี่ยสามารถเอามาเลือกใช้ได้ในช่วงท้ายแมตช์นะครับ แล้วมันก็สามารถสร้างความตื่นเต้นให้กับเราได้จริงๆ โดยที่ไม่ต้องสแปมท่าไม้ตายแบบนี้นะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วครับตัวแมตช์ก็ถือว่าออกมาค่อนข้างสนุกเลย รวมทั้งการเล่าเรื่องของการที่เควินโอเว่นเนี่ยเห็นโคดี้โรสมีอาการบาดเจ็บ แล้วก็ไม่อยากจะไปซ้ำในจุดที่เขา ได้รับบาดเจ็บอยู่แล้ว แต่ว่าในช่วงหนึ่งเนี่ยก็มีความที่แบบอยากเอาชนะก็เลยเล่นงานโคดี้ไปเล็กน้อยนะฮะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้ทำกันไปจนสุดทาง ก็ถือว่ายังคงเป็นพระเอกแล้วก็ไม่ได้มีการ turn heel หรือว่าหักหลังใส่โคดี้โรสแต่อย่างใด ก็ถือว่าออกมาสนุกใช้ได้ คู่ที่ 2 ครับ ชิงแชมป์ WWE Women Tag Team Champion Alba Fyre Isla Dawn เจอกับเบียนก้าแบลแล้วก็เจดคาเกล ตัวแมตช์โอเคนะครับคือมันออกมาในรูปแบบเดิมทุกคนเบียนก้าเบลแลเนี่ยออกมาปล้ำแทบจะตลอดทั้งแมตช์นะครับแล้วก็ให้เจดคาเกลเนี่ยเข้ามาโชว์ของนิดๆหน่อยๆถึงแม้บางช่วงมันจะดีนะครับแต่ว่าตัวแมตช์มันไม่ได้มีจุด peak อะไรเท่าไหร่นักอะเพราะว่าบางทีท่าต่างๆที่หยิบขึ้นมาใช้กันเนี่ยมันไม่ได้รุนแรงอย่างที่ควรเหมือนกับว่าท่ามันไม่สมบูรณ์ทั้งคนที่โดนใส่ท่าแล้วก็คนที่ใส่ท่านะครับแล้วบางทีเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในจังหวะที่ถูกต้องสักเท่าไหร่อย่างไอราดอนที่อยู่ดีๆจะใส่เมเทโอร่าอยู่ดีๆจะใส่ท่านั้นท่านี้คือแบบนึกจะใส่ตอนไหนก็ใส่มันเลยไม่ได้มีจังหวะให้เราว้าวหรือว่าแบบเราเตรียมตัวกับท่าเหล่านั้นและอยู่ดีๆท่าพวกนี้มันโผล่ขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้เราตั้งตัวไม่ทันเราก็ไม่ได้สนใจในจุดนั้นนะครับมีแค่ช่วงที่เจดคาเกลเข้ามาใส่ท่ารัวๆนี่แหละที่เราพอจะโฟกัสกับท่าต่างๆที่เกิดขึ้นได้บ้างนะครับตอนจบเบียงก้าเบลแลกับเจดคาเกลเนี่ยใส่ double team เอาชนะไปได้ ในด้านของแมตช์นี้นะครับผมมองว่าเจดคาเกลเนี่ยยังคงไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้มากพอที่จะปล้ำด้วยตัวเองนั่นแหละนะครับดูจากการทำแมตช์ออกมาแบบนี้แล้วก็การให้เขาถือแชมป์ tag team ต่อไปมาทำให้เห็นชัดเลยว่า เจดคาเกลเนี่ยยังต้องการให้เบียนก้าเบลแลช่วยเหลือไปเรื่อยๆนะครับคือ เอาจริงๆอ่ะผมไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเอาจริงๆเจดคาเกลมันก็อยู่ในวงการมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะตอนที่อยู่ใน aew ก็มีคนที่คอยช่วยเหลือมากมายพอมาอยู่ใน WWE เนี่ยก็มีคนช่วยเหลือมากมายอีกเช่นเดียวกันแล้วเขามาอยู่ใน WWE ที่แบบมาพัฒนาฝีมือตั้งแต่ Royal Rumble นู่นแล้วนึกออกปะได้ฝึกได้อะไรตั้งมากมายแต่ว่าการเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่การ sell ท่าต่างๆเองก็ยังไม่ดีนะครับเหมือนกับว่าเจ้าตัวยังไม่ได้เข้าใจมวยปล้ำจริงๆว่าเหตุและผลมันคืออะไรจะต้องทำอะไรต่อไปอะไรแบบนั้นซึ่งสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างน่าเสียดายนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเบียนก้าแบแลมันสามารถไปอยู่ในเนื้อเรื่องอื่นๆได้ทุกคนแล้วมันน่าจะดีกว่าเนื้อเรื่องของแชมป์ tag team ในตอนนี้ด้วยเพราะว่าเบียนก้าแบแลถือว่าเป็นนักมวยปล้ำตัวท็อปคนหนึ่งที่สามารถปล้ำแมตช์สนุกๆได้มากพอสมควรในช่วงนี้ที่สามารถไปสู้กับแบบอาทิฟฟานี่สแต็กตันที่เป็นแบบตัวต่อตัวไปเลยหรือว่าสู้กับเบลลี่อะไรแบบนี้นะครับซึ่งเรารู้สึกว่าพวกนี้มันน่าจะมีความสนุกมากกว่าแต่อย่างน้อยครับข้อดีของการทำอย่างนี้ก็คือไอแชมป์ tag team หญิงเนี่ยมันก็ดูมีมูลค่ามากขึ้นในช่วงนี้เหมือนกันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ คู่ 3 ครับ CM Punk เจอกับดรู แมคอินไทร์ Strap Match แมตช์นี้เนี่ยโอเคนะครับมันดูดุเดือดพอสมควรทุกคนแต่ว่าแมตช์มันค่อนข้างช้าครับอาจจะเพราะด้วยสภาพร่างกายของ CM Punk นี่แหละที่แบบแทบจะนอนตลอดทั้งแมตช์เนอะออกไหมแล้วก็โต้กลับด้วยท่าใหญ่ๆเป็นหลักอย่างเช่นการเสยลงโต๊ะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ทำให้ ดรู แมคอินไทร์เนี่ยได้รับ damage ที่มากพอสมควรแล้วก็นอนพักไปอีกคนมันก็เลยทำให้ตัวแมตช์เนี่ยค่อนข้างนิ่งแต่ในมุมนึงนะครับก็ต้องยอมรับว่า CM Punk เนี่ยก็รับ damage หนักๆเข้าไปมากพอสมควรทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมันมีความว้าวมากขึ้นซึ่งช่วงท้ายแมตช์ครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างน่าสนใจถือว่าทำออกมาได้ไม่แย่แล้วกันตอนจบนะครับ CM Punk เนี่ยแตะครบ4มุมเอาชนะไปได้แล้วก็สแปม GTS ใส่ดรู แมคอินไทร์รัวๆนะครับ ในด้านของตัวแมตช์นี้นะครับผมรู้สึกว่าตัวแมตช์มันอยู่ในกรอบมากไปหน่อยทุกคน แบบโอเคมันเป็น strap match แหละนะฮะมันเป็นแมตช์ที่แบบต้องไปแตะ4มุมใช่ไหมแล้วก็เป็นแมตช์แบบไม่มีกฎกติกานะครับแต่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีการแบบใช้ของอย่างอื่นเลยอะนึกออกไหมมีแค่เอาโต๊ะออกมาเพื่อเรียกเสียงเชียร์นิดนึงเท่านั้น มันพอเข้าใจได้อยู่แหละนะว่าอยากโชว์การใช้เข็มขัดฟาดกันเป็นหลัก แต่ว่าเรามันก็น่าเสียดายที่แบบเฮ้ยถ้าเราเห็นการแบบเอาไม้เคนโดมาตีกันเอาเก้าอี้เหล็กมาตีกันสักหน่อย หรือว่าทุ่มใส่โต๊ะให้มันจริงจังสักหน่อยอะไรเงี้ยมันก็น่าจะมีอะไรที่แบบ น่าสนุกสนานมากกว่านี้ แต่ก็นั่นแหละทุกคนเขาคงไม่อยากให้มัน กลายเป็นธีมการต่อสู้แบบอื่น เขาคงไม่ได้อยากให้มันเป็น hardcore match ไม่ได้อยากให้มันเป็น table match แล้วก็ยังให้มันคงอยู่ในคอนเซปต์ของการใช้แส้ฟาดกันไปมา มันก็เลยทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมันไม่ได้แบบใช้อะไรมากมายขนาดนั้น ส่วนในด้านของการเล่าเรื่องสร้อยคอตลาดนัดมือ2เนี่ยมันก็ทำออกมาได้ดีในช่วงไคลแม็กซ์ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ตอนจบดูโอเคมากขึ้น ด้วยความโกรธเกรี้ยวด้วยความเกลียดกันนะครับ มันก็เป็นการสแปมท่าไม้ตายใส่รัวๆก่อนที่จะจบแมตช์ไปนั่นแหละนะครับ เพื่อจัดการดรู แมคอินไทร์อย่างสิ้นซาก ซึ่ง CM พังเนี่ยก็ได้รับชัยชนะไป หลังจากนี้นะครับเรายังไม่รู้ว่าจะมีเนื้อเรื่องต่อกันไหม ผมเห็นในข่าวออกมาว่าเนี่ย CM พังบอกว่า มันก็จะจบเรื่องราวกับดรู แมคอินไทร์แล้ว แล้วเจ้าตัวเนี่ยก็อยากจะไปชิงแชมป์โลกต่อจากนี้ ในมุมของเราเราก็รู้สึกว่ามันควรจะจบกันได้แล้วแหละ เพราะว่าถึงแม้เรื่องราวมันจะสนุก แต่ว่าเราก็อยากเห็นดรู แมคอินไทร์เนี่ยไปมีเนื้อเรื่องกับคนอื่นๆบ้าง มันน่าจะดีไม่น้อยนะครับ เพราะว่า character ของแบบคนที่เก่งแต่กวนส้นตีนแบบเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจอยู่ ถ้ามันยังมาตีกันต่อแล้วก็ลากกันไปอีก 2-3 ศึกเนี่ยเรารู้สึกว่ามันก็อาจจะน่าเบื่อเกินไปหน่อยนะครับ คู่ 4 ครับเรียริปลีย์เดเมียนพรีสต์เจอกับลีฟมอร์แกนแล้วก็โดมินิกมิสเตริโอ ตัวแมตช์ออกมาโอเคนะครับคือช่วงแรกของแมตช์เนี่ยมันทำให้เราสะใจกับการที่เห็นดอมดอมแล้วก็ลีฟมอร์แกนโดนกระทืบจนเละเทะนั่นแหละ ก่อนที่จะกลับมาได้เปรียบบ้างในช่วงที่ Judgment Day คนอื่นๆ ออกมาช่วยนะครับ คือตัวแมตช์มันไม่ได้มีความดุเดือดอะไรขนาดนั้นนะทุกคน เอาจริงๆแล้วมันให้ความสะใจตอนที่เราเห็นโดมินิกโดนกระทืบมากกว่า แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ทำหน้าที่ในการสร้างความสนุกให้กับคนดูได้ไม่น้อยนะครับ โดยเฉพาะคู่เมียน้อยที่โดนกระทืบจนเละเทะนี่แหละ ตอนจบนะครับเรียริปลีย์เนี่ยใส่ Riptide กดนับ 3 เอาชนะไปได้ ในด้านของแมตช์นี้นะครับก็ต้องบอกว่าเอาจริงๆมันทำออกมาเพื่อสนอง need ให้คนที่อยากเห็นโดมินิกโดนกระทืบแบบจริงๆจังๆอ่ะเพราะไม่ว่ายังไงก็ตามก่อนหน้านี้เนี่ยโดมินิกมันไม่ได้โดนกระทืบแบบเละเทะมากสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะมีคนออกมาช่วยนะครับ ซึ่งในแมตช์นี้เนี่ยมันทำแบบนั้นได้ดีจริงๆ ทั้งโดมินิกแล้วก็ลีฟมอร์แกนเนี่ยคือมีโอกาสสู้กลับน้อยมาก อารมณ์แบบว่าฝีมือมันห่างชั้นกันมากเกินไปอ่ะนี่คือการสั่งสอนเด็กนี่คือการแบบ ลงโทษอะไรแบบนั้นนะครับทั้ง damage ทั้งชั้นเชิงในการต่อสู้เนี่ยมันเป็นการเล่าว่า 2 คนนี้แข็งแกร่งมากจริงๆ แม้กระทั่ง Judgment Day ที่ออกมาทั้งทีมอ่ะก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้นะฮะซึ่งเอาจริงๆมันก็ดีที่จะบิวให้ 2 คนนี้เนี่ยมันแข็งแกร่งไปเลย เพราะว่ามันอาจจะใช้งานในด้านอื่นๆได้ต่อไปนะครับส่วนในด้านของ Judgment Day ครับด้วยความที่สภาพของกลุ่มเนี่ยมันโดนกระทืบเป็นประจำอยู่แล้วทุกคน และตัวที่แพ้ในครั้งนี้มันก็เป็นดอมดอมอ่ะนึกออกไหมเป็นตัวที่ไม่ได้มีเครดิตว่าแบบมีฝีมือมากมายขนาดนั้นน่ะก็เลยทำให้เจ้ากลุ่มของ Judgment Day เนี่ยไม่ได้เสียเครดิตอะไรมากมายนัก แล้วก็มันยังคงสามารถหาทางไปต่อของมันได้อยู่นะครับส่วนเรื่องราวมันจะจบลงไหมเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะยังไม่จบง่ายๆหรอกนะครับเพราะว่ามันมีคนอื่นๆที่ต้องมาตามล้างแค้นกันต่อไป ไม่ว่าจะเป็นแบบJD McDonagh ที่ก็อยากจะจัดการเดเมียนพีสหรือว่าตัวหลักอย่างฟินบาเลอร์ที่มีปัญหาอยู่กับเดเมียนพีสเหมือนกันนะครับสองคนนี้ก็อาจจะต้องมาสู้กันอีกต่อไปเพื่อที่จะจบเรื่องราวอย่างสมบูรณ์ คู่ 5 ครับ ชิงแชมป์ World Heavyweight Champion กุนเทอร์เจอกับแรนดี้ออตัน ตัวแมตช์ออกมาค่อนข้างดีครับทุกคน คือตัวแมตช์เนี่ยมันมีการเล่าเรื่องในการสร้างจุดอ่อนที่น่าสนใจ และมันทำให้เห็นชัดว่าแรนดี้ออตันเนี่ยวางแผนในการปล้ำมาแล้ว การเล่นงานแขนของกุนเทอร์ตั้งแต่เริ่มแมตช์เนี่ยมันทำให้การโจมตีของกุนเทอร์เบาลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ การใช้ท่าต่างๆของแรนดี้ก็ถือว่ามีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้มันจะเป็นท่าเดิมๆซ้ำๆนะฮะ แต่ว่าพอมันมากขึ้นมากขึ้น แล้วมันก็แรงพอที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจได้ว่ากุนเทอร์ได้รับบาดเจ็บจากท่าเหล่านี้ไม่น้อย ยิ่งในช่วงท้ายเนี่ยยิ่งถือว่าทำได้ดี ในช่วงตอนจบของแมตช์ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคนะครับ มันทำให้เราเชื่อจริงๆว่าโอเคแมตช์มันจบได้แล้วนะครับ ตอนจบนะครับกุนเทอร์ใส่ Sleeper Hold แรนดี้ออตันจนสลบไป ในด้านของแมตช์นี้นะครับก็ถือว่าทำออกมาได้โอเคเลยนะ ถึงแม้แรนดี้ออตันจะรับท่าตบท่า clothesline อะไรพวกนี้น้อยกว่าคนอื่นๆ พอสมควรก็ตาม แต่ว่าในแมตช์มันก็มีเหตุผลของมันอยู่ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะครับ ข้อเสียของแมตช์นี้เราคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของความเร็วแมตช์นี่แหละ ที่มันค่อนข้างที่จะอืดไปสักหน่อยนะครับ คือเราเข้าใจได้ว่าถึงแม้แรนดี้ออตันมันจะหุ่นค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวก็ไม่ได้สามารถปล้ำแบบเร็วฟุบฟับฟุบฟับได้เหมือนสมัยก่อน มันก็จะต้องค่อยๆนวด ค่อยๆเล่นกันไป แล้วรู้สึกว่าคู่นี้เนี่ยให้อารมณ์มวยปล้ำสมัยก่อนมากพอสมควรนะครับ คือมันค่อยๆนวดคู่ต่อสู้ไปเรื่อยๆ แล้วก็หาโอกาสที่จะจบแมตช์ในช่วงที่มันทำได้นะครับ เราก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะแบบสนุกดี ข้อดีของแมตช์นี้ก็คือมันมีการอัดกันที่ค่อนข้างรุนแรงครับ และที่สำคัญคือมันไม่ได้ทำให้ใครดูห่วยเลยทุกคน ทั้งแรนดี้ออตันนะครับที่ดูเถื่อนขึ้นดูรุนแรงขึ้น กุนเทอร์เองครับก็ดูสู้จนหยดสุดท้ายด้วยทุกอย่างที่มีเหมือนกัน เรารู้สึกว่าแมตช์นี้เนี่ยมันทำได้ดีมากๆนะครับ มันทำให้ทั้งสองคนเนี่ยดูยกระดับขึ้นไปอ่ะถึงแม้แรนดี้ออตันจะแบบอยู่ในระดับสูงอยู่แล้วก็ตาม แต่เราก็รู้สึกว่าด้วยแมตช์นี้เนี่ยมันทำให้ทั้งสองคนดูยิ่งสูงขึ้นไปอีกนะครับ และด้วยคุณภาพของแมตช์นี้มันยิ่งทำให้เราเห็นว่ากุนเทอร์เนี่ยเหมาะสมที่จะเป็นแชมป์โลกแบบจริงๆนะครับ ไม่ได้เป็นแชมป์โลกแบบฉาบฉวยที่เข้ามาเพื่อถือเข็มขัดและเปลี่ยนต่อให้คนอื่นอะไรแบบนั้น ถือว่าทำได้ดีในการส่งเสริมกุนเทอร์ในแมตช์นี้นะครับ โดยรวมแล้วนะครับอีเวนต์นี้เนี่ยถือว่าเป็นอีเวนต์ที่ไม่แย่เท่าไหร่นะทุกคนแต่ถ้าถามผมว่า มันน่าประทับใจขนาดนั้นไหมผมว่ามันก็ไม่ได้น่าประทับใจขนาดนั้นคือแต่ละแมตช์มันไม่ได้แย่นะทุกคนและมันมีการเล่าเรื่องที่ชัดเจนดีด้วยซ้ำแต่ว่า มันไม่ได้มีแมตช์ไหนที่ทำให้เราว้าวกับมันมากขนาดนั้นนะ นึกออกไหมอย่างแชมป์ของการชิงแชมป์ WWE Champion เนี่ยผมก็รู้สึกว่าโอเคมันก็สนุกดีมันก็แลกท่ากันไปมาพลิกกลับกันไปมาก็ค่อนข้างที่จะสนุกดีแต่ด้วยการที่มันเป็นคู่เปิดเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ลุ้นจนสุดตัวขนาดนั้นเหมือนกันนะครับในคู่ที่2ที่เป็น WWE Women Tag Team Champion ผมก็ค่อนข้างเฉยๆครับเพราะว่าเอาจริงๆตัวแมตช์นี้มันก็ไม่ได้ต่างจากแมตช์ประจำสัปดาห์เท่าไหร่อ่ะแค่มันนานกว่าเดิมหน่อยเดียวเท่านั้นคือโดยปกติแล้วเนี่ยตัวแมตช์ถ้าสั้นมันจะต้องกระชับมันจะต้องรีบใส่ท่าเข้าไปเพื่อจบแมตช์ให้ทันเวลานะครับแต่พอมันยาวขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วแมตช์ยาวๆมันก็จะมี point ต่างๆในแต่ละช่วงแต่ว่าอันนี้มันก็คือเป็นแมตช์สั้นที่เอามายืดให้มันยาวเฉยๆนะครับทุกอย่างมันให้อารมณ์เดียวกันมันค่อยๆปั้มอัดกันไปเรื่อยๆนอนกันไปพลิกกันไปพลิกกันมานิดหน่อยแล้วก็มาสแปมท่าตอนสุดท้ายเราก็จบแมตช์ไปอะไรอย่างนั้นนะครับในคู่3ที่เป็น CM Punk กับ Drew McIntyre อันนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่า มันก้ำกึ่งอะทุกคนคือตัวแมตช์มันหนักนะเว้ยแต่เราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้หนักปานนั้นอยู่ดีคือ นอกจากการสแปมท่าตอนสุดท้ายแล้วเนี่ย ระหว่างแมตช์ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามัน หนักหน่วงขนาดนั้นนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าโอเค CM Punk มันก็แก่แล้วเนาะสภาพร่างกายมันก็ไม่ได้ดีมากมายจะให้มา take ความหนักของ Drew McIntyre ก็น่าจะไม่ไหวเหมือนกันเดี๋ยวจะเจ็บอีก8เดือน10เดือนเดี๋ยวก็ จะหายไปจากหน้าจออีกนะครับเราก็รู้สึกว่าโอเค มันค่อนข้างน่าเสียดายไปหน่อยโดยเฉพาะเหมือนแบบไอช็อตที่ฟาดโต๊ะที่ควรจะเป็นไฮไลท์ของแมตช์เนี่ยมันไม่ใช่การฟาดอะทุกคนมันเป็นการอุ้มเจ้าหญิงลงไปวางบนโต๊ะอะแล้วโต๊ะแม่งก็หักลงไปข้างล่างเนกออกปะมันไม่ได้แรงขนาดนั้นที่จนทำให้เรารู้สึกว่าCM Punk แม่งหมดสภาพจริงๆว่ะจากการโดนกระทืบแต่มันกลายเป็นว่า CM Punk มันหมดสภาพจากการที่แบบเจ้าตัวไม่ฟิตเนึกออกใช่ไหมครับ คู่ที่4เนี่ยเรียริปลีย์กับเดเมียนพีทเราก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะคือ ด้วยการที่ มันห่างชั้นกันมากๆอะทุกคนเราไม่ได้เห็นเลยว่าโดมินิกมันจะมีช่วงไหนที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันจะพลิกกลับมาหรือเปล่าวะหรือว่าเดเมียนพีทมันอาจจะแพ้ก็ได้หรือว่าอะไรเงี้ยนึกออกไหมมันไม่มี moment แบบนั้นให้เราลุ้นเลยเราแค่รู้สึกว่าเดี๋ยวเดเมียนพีทแม่งก็ต่อยคืนทีนึงแล้วแม่งก็ clothesline แล้วแม่งก็ใส่ท่าต่อนะครับในด้านของเรริปลีย์กับลิฟมอร์แกนก็เหมือนกันเรารู้สึกว่าเราตกใจพอสมควรที่ลิฟมอร์แกนอ่ะมันดูด้อยกว่ามากๆทุกคน มากๆแบบมากๆเลยคือลิฟมอร์แกนแม่งแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยเข้ามาโดนต่อยเข้ามาโดนกระทืบ tag โดมินิกโดมินิกเข้ามาต่อยโดนกระทืบแล้วก็ tag ลิฟมอร์แกนเข้ามาใหม่แล้วรู้สึกว่าแบบ มันห่างชั้นกันเกินไปไอ้โดมินิกเราเข้าใจได้แต่ลีฟมอร์แกนมึงเป็นแชมป์โลกหญิงไงมึงเป็นแชมป์โลกมันควรที่จะมีแบบมีชั้นเชิงมีการต่อสู้ที่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบเข้ามาโดนกระทืบเละๆเทะๆคือมึงไม่ใช่เป็นแบบนักมวยปล้ำที่ไม่มีอะไรอ่ะมึงเป็นแชมป์นะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าการเล่าเรื่องมันดูแบบมันดูสุดทางไปหน่อยไอ้สองคนนั้นมันเก่งเกินไปหน่อยนะครับเรารู้สึกว่าอย่างน้อยลีฟมอร์แกนมันถ้ามันเข้ามาแล้วแบบมันช่วยโดมินิกได้หรือว่าลีฟมอร์แกนมันเข้ามาแล้วเป็นตัวที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเกมมันจะพลิกอะไรเงี้ยมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ตอนที่ Judgment Day ออกมามันเราก็รู้สึกว่าดีเพราะว่า กลุ่มของ Judgment Day มันก็ดูแบบดูเก่งขึ้นดูมีอะไรมากขึ้นนะครับแต่ว่าสุดท้ายเราก็นั่นแหละพ่ายแพ้ไป ส่วนในคู่เอกนะครับแรนดี้ออร์ตันกับกุนเทอร์เอาจริงๆก็หลักๆผมรู้สึกว่า ผมชอบที่ตัวแมตช์นี้มันส่งเสริมทั้งคู่เว้ยทุกคนมันทำให้แรนดี้ออร์ตันได้รับการยอมรับมากขึ้นไปอีกในการเจอกับนักมวยปล้ำที่แบบปล้ำจริงจังไม่ได้ entertain อย่างเดียวนะครับแบบโอเคมึงไม่ได้เจอกับจอห์นซีน่าไม่ได้เจอกับโรมันเรนอะไรเงี้ยแต่เจอกับกุนเทอร์ที่การปล้ำมันค่อนข้างหนักหน่วงซึ่งในช่วงหลังๆเราก็เห็นแล้วว่าแรนดี้ออร์ตันเนี่ยพยายามปล้ำอย่าง save ตัวมากพอสมควรไม่ว่าจะเป็นการ bump ความเร็วหรือว่าการโดนโจมตีอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าในแมตช์นี้ก็ต้องถือว่ามาทำออกมาได้ดีนะครับแล้วมันก็พิสูจน์ได้ว่ากุนเทอร์มันเหมาะสมกับแชมป์โลกเส้นนี้จริงๆ แต่ว่าสิ่งที่ผมชอบที่สุดในศึกนี้นะครับก็คือเรื่องของการบรรยากาศคนดูนี่แหละทุกคนที่แม้กระทั่งแรนดี้ออร์ตันเองอ่ะมันยังอดใจไม่ไหวเลยต้องหันไปเล่นกับคนดูอ่ะนึกออกไหมตอนที่มัน wave กันอ่ะแรนดี้ออร์ตันก็แบบ what the fuck มันเกิดอะไรขึ้นวะอะไรเงี้ยนะครับซึ่งไอ้เรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นบ่อยขึ้นเรื่อยๆจากการที่ WWE เนี่ยเข้าไปจัดในโชว์ต่างประเทศนะครับเขาได้รับประสบการณ์ใหม่ๆซึ่งแบบโอเคแรนดี้ออร์ตันแม่งอยู่มาแบบ20ปีแล้วอ่ะนึกออกไหมแต่ว่า มันก็เพิ่งเจอบรรยากาศใหม่ๆที่แบบคนร้องเพลงของเขาที่แบบคนเชียร์กันทั่วสนามทุกคนมี react กับทุกอย่างร้องเพลงในสนามอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็ทำให้โชว์ต่างๆมีความสนุกมากขึ้นไปอีกนะครับเราก็รู้สึกว่ามันเป็นทางเลือกในการตลาดที่ดีของ WWE เหมือนกันนะครับโดยรวมแล้วโชว์นี้ก็ถือว่าดีแหละทุกคนไม่ได้แย่ขนาดนั้นเราสามารถดูเพลินๆได้แบบไม่ง่วงเท่าไหร่นะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ Bash in Berlin 2024 นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้และยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ